ในน่านน้ำทะเลที่ห่างจากเมืองซานเอี้ย มณฑลไหหลำ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ 200 กิโลเมตร ได้เริ่มการก่อสร้างโครงการเซินไห่-2 ในระยะที่ 2 สำหรับโครงการเซินไห่-2 เป็นเหมืองก๊าซธรรมชาติน้ำลึกพิเศษ ที่จีนสำรวจและก่อสร้างขึ้นด้วยตัวเองแห่งแรกของประเทศ ได้เริ่มต้นขึ้นระยะที่ 1 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2021 โดยเหมืองแห่งนี้มีน้ำลึกมากที่สุดและบุกเบิกยากที่สุดด้วย ขณะที่การก่อสร้างระยะที่ 2 อยู่ห่างจากระยะที่ 1 ประมาณ 70 กิโลเมตร มีบ่อก๊าซธรรมชาติใต้น้ำ 12 แห่ง สามารถเพิ่มปริมาณสะสมของก๊าซธรรมชาติ 100,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ขึ้นเป็น 150,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ยอดการผลิตต่อปีนั้นเพิ่มจาก 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 4,500 ล้านลูกบาศก์เมตร